บ้านนี้ที่พักใจ ตอนที่สิบห้า ตอน ให้โอกาสหัวใจได้พักบ้าง แม็กแวะมาเอารถที่ร้านก่อนจะพาแซนขับกลับบ้าน และวันนี้แซนเพิ่งรู้ว่ารถหรูคันนี้แท้จริงแล้วไม่ใช่รถของใบหม่อน ก็ว่าทำไมถึงใช้รถเจ้านายได้ตามใจ ที่แท้เจ้าของรถก็คือนายนี่เอง แม็กลักสายตาจากถนนมองคนข้างๆแวบหนึ่ง โทษที แค่กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนน่ะ เลยไม่ได้เอารถมาขับ ตอนแรกแค่กลัวว่าใบหม่อนจะสืบที่อยู่แล้วไปบอกที่บ้าน แต่ก็เคยมาส่งเขาแล้ว และอีกอย่างแม็กรู้ว่าใบหม่อนหวังดีกับเขามากแค่ไหน ต่อให้รู้ก็ไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวของแม็กไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แม็กจึงไว้ใจใบหม่อนมากกว่าใครในบ้านทั้งหมด และอีกหนึ่งเหตุผลคือเขาอยากขับรถให้แซนนั่ง หากอีกฝ่ายมีธุระที่ไหนจะได้ขับรถไปรับไปส่งได้สะดวกหน่อย ทำตัวลึกลับอย่างกับลูกเศรษฐีหนีพ่อแม่ออกมาใช้ชีวิต ทำแบบนี้ยังไงล่ะ คนอื่นถึงคิดว่านายดูน่ากลัวน่ะ แม็กยกยิ้ม เขาเอ่ยถามแซน คนอื่นที่ว่าเนี่ยรวมถึงพี่ด้วยไหมอ่ะ แซนเลิกลักก่อนจะแค่นยิ้ม ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แค่บางครั้งน่ะ ผมคงดูน่ากลัวในสายตาพี่สินะ ถึงจะรู้ว่าแซนชอบใครอยู่ แม็กเองก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นจะถอดใจไม่ง่ายๆ แค่เว้นระยะห่างเอาไว้ให้แซนไม่รู้สึกอึดอัดก็พอแล้ว แซนลงจากรถ เขาเดินไปเปิดประตูรั้ว ทว่าแม็กยังไม่ขับรถเข้ามาจอดในบ้าน ร่างสูงเลื่อนกระจกลง พี่เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวไปธุระต่อ แซนทำหน้าประหลาดใจ ก่อนจะผงกหัวลง ขับรถดีๆนะ แซนมองรถของแม็กที่เพิ่งขับออกไป ก่อนจะถอนหายใจดังขึ้น วันนี้เหมือนจะแฮปปี้ แต่ก็เหมือนจะแฮปปี้ไม่สุดแฮะ ตอนแซนรู้ว่าซุปที่เชฟทำไม่ได้ทำไว้ให้เขา ยอมรับว่าก็นอยอยู่เหมือนกัน จะใจแคบไม่ได้นะ เชฟเป็นคนใจดีกับคนอื่นจะตาย แค่ทำกับข้าวให้คนในบ้าน ไม่เห็นจะต้องรู้สึกนอยเลย แม็กขับรถมาถึงที่หมายก็มืดค่ำแล้ว ขายาวก้าวลงจากรถ ก่อนจะมองเข้าไปในตัวบ้าน เขากลับมาที่บ้านเพื่อมาคุยกับมาร์ทยืนทำใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเดินเข้าไป โชคดีที่วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่ เห็นสาวใช้บอกว่าเพิ่งออกไปดูงานที่ฮ่องกง ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่พี่ชายเขาที่อยู่บ้านคนเดียว นั่งลงสิ มาร์ทผายมือให้น้องชายนั่งลงบนโซฟาในห้อง พี่ทำอะไรโดม ไม่คิดว่าที่ทำมันเกินไปหน่อยเหรอ ที่แม็กต้องบึ่งรถมาถึงบ้านนี้ เพราะว่าเขาเห็นรูปที่โดมส่งมาให้ดู ในสภาพร่างกายที่ดูบอบช้ำอยู่หลายที่ มาร์ชลุกขึ้นจากโซฟา เขากำหมัดแน่น ก่อนจะง้างมือแล้วชกเข้าไปที่ใบหน้าของแม็กเต็มแรง ใบหน้าหล่อของแม็กหันไปตามแรงมือของพี่ชาย แม็กไม่คิดจะสู้ เพราะรู้ตัวว่าผิดเหมือนกัน ฉันทำเพราะมันทรยศฉัน ส่วนแกน่ะ โดนแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ฉันรู้นะ ว่าระหว่างแกกับโดมไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกัน แต่ในเมื่อโดมเป็นของฉันแล้ว แกก็ตัดให้ขาด อย่ามาทำให้ฉันโมโหไปมากกว่านี้เลย แม็กช้อนตามองพี่ชาย เขาจับมุมปากที่มีเลือดไหลซึม มาสะบัดมือข้างที่เพิ่งชกหน้าน้องชายด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ถ้างั้นพี่ก็เก็บคนของพี่เอาไว้ให้ดีเถอะ แล้วก็ดูแลเขาให้ดีแล้วกัน แม็กคงทำอะไรได้ไม่มาก ในเมื่อโดมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาอีก และอีกอย่างคิดจะตัดขาดจากคนคนนั้นแล้ว ก็ต้องใจแข็งให้จนถึงที่สุด แม้จะโกรธที่โดนพี่ชายต่อย ถ้าเขาเป็นมาร์ชก็คงจะทำแบบเดียวกัน เพื่อระบายความโกรธในใจออกมา ไม่ต้องห่วง ฉันจะพาโดมกลับอเมริกาด้วย คนของฉันก็ต้องเก็บให้ดีหน่อย แม็กตกใจเล็กน้อยที่ได้ยินอย่างนั้น เขาไม่ได้ตกใจที่โดมจะไปอยู่ที่อื่น แต่ต่อจากนี้โดมคงไม่ได้รับอิสระเหมือนเดิมอีกแล้ว ด้วยนิสัยของโดมไม่ง่ายเลยที่จะยอมทำตามคำสั่งของคนอื่น ต่อให้แม็กรู้ว่าโดมรักแม็กมากกว่าพี่ชายแค่ไหน แต่สุดท้ายที่โดมเลือกตามมาร์ชไปอยู่อเมริกาแบบนั้น ก็คงจะมีอยู่เรื่องเดียว ก็คือเงิน เสียงกริ่งหน้าประตูห้องดังขึ้น โดมเดินเซไปยังหน้าประตูห้อง ตั้งแต่มาร์ชกลับไป โดมก็นั่งดื่มแบบนี้มาหลายชั่วโมงจนถึงดึก ใบหน้าแดงก่ำ ใต้ตาบอบช้ำ มีรอยฟกช้ำตามตัว ยิ่งไปกว่านั้น แม้จะถ่ายรูปส่งไปให้แม็กดู แต่อีกฝ่ายกลับเงียบหาย ไม่แยแสเขาเลยสักนิด โดมเปิดประตูออกไปดู กลับไม่มีใครอยู่ที่หน้าห้อง เจอเพียงแค่ถุงกระดาษใบเล็กตั้งอยู่ที่พื้น เขาก้มลงหยิบถุงกระดาษนั่นขึ้นมา ก่อนจะหยิบของในถุงออกมาดู พบว่าในนั้นคือยาทาแก้ฟกช้ำ โดมแน่ใจว่าคนที่ซื้อยามาให้ก็คือแม็ก เขารีบก้าวเท้าออกจากห้อง วิ่งไปตามทางเดินเพื่อตามหาแม็ก ทว่าอาการเมาของเขากลับทำให้ล้มลุกคลุกคลาน ด้วยร่างกายที่บอบช้ำ ดวงตาแดงก่ำ น้ำตานั่นก็รื้นขึ้นมา ฉันจะปล่อยเธอไปแค่ตอนนี้ก็เท่านั้น ถ้าฉันหลุดจากพี่ชายเธอได้เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะไม่ยอมปล่อยเธอไปอีกแน่ แม็กเดินกลับมาที่รถด้วยความรู้สึกใจหาย ดวงตานั้นแสดงออกถึงความเจ็บปวดอย่างหลีกหนีไม่ได้ เพื่อนคนแรกที่แม็กรักหมดหัวใจ โดยไร้ข้อแม้ ไม่สิ ตอนนั้นเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับโดมเลยสักนิด ตอนเจอหน้ากันครั้งแรก เขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะปกป้องผู้ชายร่างบอบบางคนนั้นเสียแล้ว แม็กเข้าหาโดม และได้กลายเป็นเพื่อนรักคนสนิท ถึงขั้นที่ใครหน้าไหนก็ไม่กล้าจะยุ่ง เพียงแต่เขามัวแต่ปากแข็ง ทำเป็นใจเย็นไม่กล้าพูดให้ชัดเจนถึงความรู้สึกของตัวเอง พอรู้ตัวอีกที กลับสายเกินไปเสียแล้ว ที่ผ่านมาพวกเขาเคยใช้เวลาร่วมกันแบบคนรักได้น้อยเหลือเกิน ไม่แปลกนักที่ความเจ็บปวดในวันวานจะถาโถมเข้ามาในคราวเดียว ไม่ทันให้แม็กได้จัดการความเจ็บปวดในจิตใจ โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น และคนที่โทรเข้ามานั่นก็คือแซน ร่างสูงรีบดึงสติตัวเองให้กลับมาเข้าโหมดปกติ ด้วยกลัวว่าน้ำเสียงที่กำลังสั่นอยู่จะทำให้แซนจับได้ ว่าไงพี่แซน ขอโทษที่โทรเข้ามารบกวนนายนะ แต่ว่าที่บ้านมีคนรอนายอยู่น่ะ แม็กรีบขับรถกลับบ้านอย่างรีบร้อน เขาใช้เวลาขับรถเร็วกว่าปกติ ตอนนี้เขาเกรงใจแซนมาก วุ่นเรื่องอื่นจนไม่ได้ปรึกษาแซนเรื่องเอิร์ธเลย ไอเอิร์ธ แม็กเรียกชื่อเพื่อน ตอนนี้สภาพของเอิร์ธดูไม่ค่อยดีนัก สะบักสะบอมขนาดนั้นเลย กูขอโทษนะ แต่กูไม่มีที่ไปแล้วจริงๆอ่ะ พี่ชายนานาเล่นเอาพวกมารุมกูถึงห้อง ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แม็กหันไปมองแซนที่นั่งอยู่กับเพื่อนตัวเอง ตรงหน้ามีแก้วน้ำและกล่องยาวางอยู่ กะจะบอกพี่เรื่องนี้อยู่พอดี แต่วันนี้ยุ่งๆ เลยไม่ได้บอกก่อน พอดีเอิร์ธจะมาขออยู่ด้วยสักพัก เรื่องค่าใช้จ่ายผมจะจัดการเอง แซนรีบพยักหน้าโดยไม่มีข้อแม้เลยสักนิด เขาไม่ใช่คนอคติกับใครง่ายๆหรอก ผู้ชายคนนี้ก็เพื่อนแม็ก ไม่ใช่ใครที่ไหน อีกอย่างเจ็บตัวมาขนาดนี้แล้ว จะให้ไล่ไปง่ายๆได้ยังไง ไม่มีปัญหาหรอก ห้องแม็กก็ใหญ่อยู่นี่ แค่แจ้งคนอื่นว่าจะมีเพื่อนมาค้างด้วย ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะ แซนยกยิ้มให้อีกฝ่ายได้สบายใจ แม็กพยักหน้ามองแซนอย่างขอบคุณ แล้วทำไมมึงไม่ติดต่อมา แล้วรู้ได้ยังไงว่ากูอยู่ที่นี่ แม็กถอนใจก่อนเอ่ยถามเพื่อน กูถามเจ๊หม่อนน่ะ อีกอย่างกูไม่มีอะไรติดตัวมาเลย โทรศัพท์ก็ถูกพวกแม่งเอาไปแล้ว แม็กส่ายหน้า แม้จะเห็นใจเพื่อน แต่เขาก็ไม่คิดว่าเอิร์ธจะทำตัวเองจนกลายเป็นแบบนี้ ตามสบายเลยนะ มีอะไรก็เรียกพี่ได้นะแม็ก แซนเอ่ย ก่อนจะขอตัวขึ้นไปทำงาน เอิร์ธขยับเข้ามานั่งใกล้แม็ก หลังจากเห็นแซนเดินหายขึ้นไปบนห้องแล้ว ที่นี่โคตรดีเลยว่ะ อีกอย่างพี่คนนั้นก็ใจดีชิบ เขาเป็นเจ้าของที่นี่งั้นเหรอวะ เสียงถอนใจดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเพื่อนเจ้าของบ้านน่ะ ดูแลที่นี่แทน เอิร์ธยิ้มเล็กน้อย แม้จะเจ็บแผลที่โดนซ้อมมา แต่ได้ที่ซุกหัวนอนดีขนาดนี้ ก็หายเครียดไปทันที มิน่า มึงถึงชอบอยู่บ้านนัก บ้านโคตรจะสวย แล้วคนอื่นๆน่ะ อย่าลืมแนะนำกูให้คนในบ้านมึงด้วยดิ เขาจะได้ไม่กล้ามีเรื่องกับกูไง ไอ้เอิร์ธ ที่นี่เขาอยู่กันดีอยู่แล้ว มึงไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นก็พอ ถ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อ กูขออยู่เรื่องเดียว อย่าก่อเรื่อง ให้กูต้องแก้ให้อีก เข้าใจไหม เอิร์ธแค่นยิ้ม เออ ไว้กูหาที่อยู่ใหม่จะรีบไป ไม่อยู่กวนมึงนานหรอก แม็กพาเอิร์ธขึ้นมาบนห้อง เขาจัดแจงที่นอนให้กับเพื่อน มึงใช้ห้องกูแล้วกันนะ เอิร์ธทำหน้าสงสัยที่แม็กพูด แล้วมึงอะจะไปนอนไหนวะ กูจะไปนอนอีกห้อง จะว่าไป ทำไมมึงไม่ไปนอนที่ร้านน่ะ ห้องเดิมกูก็พอนอนได้นี่ แม็กถามเอิร์ธ เพราะว่าห้องที่เขาเคยพักในร้าน ก็น่าจะเป็นที่อยู่ชั่วคราวให้เอิร์ธได้ กูจะกล้าไปรบกวนเจ๊ได้ยังไง แค่เรื่องวง กูก็ไม่รู้จะแก้ตัวกับเจ๊ยังไงแล้ว ถึงได้ขอที่อยู่มึงมานี่ไง แม็กเองก็ไม่ได้อยากจะใจร้ายกับเพื่อนร่วมวงเท่าไหร่นัก ตอนนี้เรื่องไหนพอช่วยได้ก็ช่วยไปก่อน อีกอย่างเอิร์ธคงไม่มาอยู่ที่นี่ไปตลอดหรอก ให้พักด้วยสักอาทิตย์ก็น่าจะพอไหว อยู่นี่ก็ดูแลห้องดีๆล่ะ เสื้อผ้าก็ใช้ของกูไปก่อนได้ พูดแล้วก็ถือหนังสือหนึ่งเล่มเดินออกไปจากห้อง ปล่อยให้เอิร์ธใช้ห้องตัวเองได้ตามสบาย ร่างสูงเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องของแซน ยกมือขึ้นเคาะเบาๆสองที แซนลุกขึ้นจากเก้าอี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อน เขาคงเปิดให้โดยไม่ต้องคิดอะไรมากนัก แต่ทำไมตอนนี้ถึงรู้สึกแปลกๆนะ มือขาวจับลูกบิดประตูด้วยความประหม่าเล็กน้อย จู่ๆความคิดแปลกๆก็แวบเข้ามาในหัว คนที่เคาะเป็นแม็กหรือว่าเชฟกันนะ เป็นใครในสองคนนี้ก็ทำให้อึดอัดได้นี่ ความรู้สึกผิดที่ไปกินอาหารที่คนอื่นทำเอาไว้ทำให้แซนรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย และอีกอย่างแม็กจะมองเขายังไงที่กินซุปมักกะโรนีจนหมดจนอีกคนไม่ได้กิน แซนเปิดประตูออก จังหวะเงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นแม็ก และร่างสูงก็รีบก้าวเท้าเดินเข้ามาในห้อง เสียงประตูปิดลง พร้อมกับร่างสูงของแม็ก รีบเดินเข้ามาสวมกอดเขา ดวงตาของแซนเบิกโพลงอย่างประหลาดใจ แม็กดึงแซนเข้ามากอด เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากกอดอีกคนมากขนาดนี้ ไหล่ของแซนถูกแม็กเอาคางล็อกไว้ แซนเองก็ทำตัวไม่ถูก กะพริบตาสองสามที เมื่อไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆถึงโดนสวมกอดหลังจากเพิ่งเปิดประตูให้อีกฝ่าย อยู่แบบนี้สักพักนะ พูดก่อนจะกระชับกอดให้แน่นกว่าเดิม ขณะที่กำลังคิดว่าเพราะอะไรอยู่นั้น สัมผัสที่แม็กส่งมาทำให้แซนรับรู้ความรู้สึกนั้นได้จางๆ ว่าอีกฝ่ายกำลังอ่อนแอ เหมือนกับว่าอ้อมกอดของเขาตอนนี้กลายเป็นที่พักใจของแม็กไปเสียแล้ว อืม ได้สิ มือสองข้างค่อยๆยกขึ้นมาลูบแผ่นหลังของคนตัวสูงกว่า ฝ่ามือลูบขึ้นลงช้าๆ เพื่อปลอบประโลมอย่างอ่อนโยน ด้วยหวังว่ามือสองข้างจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด ความเหนื่อยล้าให้อีกคนได้ก็พอ